กับอาจารย์โมเดลค่ะ
อาจารย์ลิตาด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะมาให้ความรู้เรื่องนิสัยเลขห้าค่ะ อาจารย์ลิตาขาห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่มีได้ไหมคะ
บอกเลยค่ะว่าถ้าเรามี ห้าศูนย์ศูนย์ห้า อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ มันจะทำให้เราป่วยเป็นโรคประหลาดนะคะ อาจจะหาสาเหตุของโรคไม่เจอ หรือโรคที่เกี่ยวกับเส้นสมองอัมพฤกษ์อัมพาตน่ากลัวมากค่ะ ห้าศูนย์ไม่ควรมีค่ะ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ความเฉลียวฉลาดสติปัญญามาครบเลยล่ะค่ะ เพราะเลขหนึ่งเป็นเลขแห่งความทะเยอทะยาน เลขห้าเป็นเลขของสติปัญญาความรอบคอบ คุณอาจจะดู slow life สักหน่อย แต่บอกเลยว่า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ควรนำมาใช้ในเบอร์โทรศัพท์สำหรับเด็กนักเรียนจะดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ห้าสองนะคะ บางคนจะบอกว่าไม่ดี อาจารย์แค่อยากจะบอกว่าห้าคือสติ สองคือผู้หญิงนะคะ
อืม
ดังนั้นผู้หญิงที่มีสติอาจารย์ว่าดีแน่นอน ห้าสองสองห้า อาจารย์ใช้นะคะ และอาจารย์อนุญาตให้ทุกคนใช้ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้ ห้าสามสามห้า ห้า คือความสโลไลท์คือสติปัญญา สาม มันเป็นนักรบ นักสู้ นักเลง สาม น่ะ มีแต่กำลังไม่ค่อยมีสมอง แต่ถ้าจับมาคู่กับเลขห้าเมื่อไหร่ก็แปลว่านักรบที่มีสมองค่ะ อาจารย์แนะนำเลยนะคะว่า ห้าสามสามห้า ดีงามพระรามแปดค่ะ
สามหกหกสามนะคะ บอกเลยว่าดี
เอ่อ ห้าสามห้าสี่
อ๋อห้าสี่ลืม <laughs> ห้าสี่นะคะ ก็คือบอกเลยค่ะ เป็นเลขที่วาจาดีฉะฉานชัดเจนนะคะ แล้วเท่าที่อาจารย์ทดลองมานะคะ ใครที่แบบว่าเหมือนไม่ได้ความจริงใจจาก คู่ครอง ให้จัดเลข ห้าสี่สี่ห้า เข้าไปนะคะ มันคือเลขแห่งความจงรักภักดีค่ะ
อืม ห้าห้า ดูเหมือนจะเชื่องช้า แต่พออาจารย์จับไปใช้ให้กับคนที่มีความเป็นนักเลง ความที่แบบว่าใจร้อนใจเร็วมุทะลุ อาจารย์บอกเลยว่า ห้าห้า ก็ถือเป็นเลขที่ดีอีกหนึ่งตัวนะคะ แต่ต้องนำไปใช้สำหรับคนที่เอ่อเร็วแรงฟาสเกินไปเนาะ ให้เขา slow life ลงนะคะ
ต่อมานะคะ เลขคู่ ห้าหก นะคะ บอกเลยค่ะว่า ห้า คือสติ หก คือความชาญฉลาด ฉลาดในการหาเงินนะคะ หลายหลายศาสตร์ก็เลยบอกว่า ห้าหก เนี่ย เป็นเลขที่เขาขายกันราคาสูงเพราะมันเป็นเลขที่จะต้องสูง
อืม อ่าก็คือ
อาจารย์ตอบ
ห้าหกหกห้า ในศาสตร์ตัวเลขเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชค พากันรวยพากันเฮงแล้วค่ะ ทีนี้มาดู ห้าเจ็ด ในบรรดาเลขห้าทั้งหมดมีแค่ สองสาม คู่เองนะคะ คู่เดียวดิเนาะที่อาจารย์ไม่ค่อยสนับสนุน ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ว่าหน้าชื่นอกตรงหวานอมขมกลืน ใครก็ตามที่มี ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ในเบอร์โทรศัพท์มักจะถูกดึงให้ไปเจอปัญหารักสามเศร้าเราสามคนหรือปัญหาญาติพี่น้องมาเบียดเบียนแล้วไม่มีทางแก้ได้ด้วยนะคะ ดังนั้น ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ไม่แนะนำให้นำมาใส่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ห้าแปดนะคะ บอกเลยค่ะ ห้าคือสติ แปดคือความลุ่มหลงก็จริง แต่เป็นความลุ่มหลงแบบมีสติ ดังนั้น ห้าแปด ใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ มีเลขสองอยู่ในบัตรประชาชน มีความลังเลย้ำคิดย้ำทำนะคะ
อืม
บอกเลยว่าจัด ห้าแปดแปดห้า ไป คุณจะกล้าตัดสินใจ และสิ่งที่คุณตัดสินใจนั้นถูกต้องค่ะ
และอยากเดินทางออกท่องโลกและมีปาฏิหาริย์แบบไม่คาดฝัน ห้าเก้าเก้าห้า ต้องเข้าแล้วล่ะค่ะ ใครก็ตามนะคะที่อยากเดินทางต่างประเทศ อยากจะไปในที่ที่ตัวเองไม่เคยได้ไป และอยากเจอปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิต คุณลองจัดเลข ห้าเก้าเก้าห้า มาใส่ในเบอร์โทรศัพท์ดูนะคะ ครบแล้วเนาะลิตาเนาะ
ครบแล้วค่ะเลขห้า
เออเอาเป็นว่าอันนี้แค่น้ำจิ้มนะคะ ยังไม่ได้เต็มเลยนะคะ ความรู้ดีๆของอาจารย์มีประโยชน์กับพวกคุณแน่นอนค่ะ ถ้าคุณมีความสงสัยในเบอร์โทรศัพท์ของคุณ หรือชีวิตของคุณ เราจะใส่เบอร์โทรของเรานะคะ อาจารย์ทั้งสี่ท่านไว้ใต้คอมเมนต์ สงสัยอะไรโทรหาเราค่ะ แต่ที่แน่ๆ ต้องยังไงก่อนนะตอนนี้กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ทั้งสองคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่
เอ่อโปรตุเกสค่ะ อยู่ที่เอ่อเมืองชื่ออีโบลานะคะ
ค่ะหนีสงหนีร้อนค่ะ